มาอยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดธรรมดาใน อี พี ที่ 30 แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำอะไร เราจะไม่สร้าง <laughs> ใช่ part นี้กูจะไม่สร้าง ขี้เกียจ แหม สร้างมาสอง อี พี ติดกันแล้วนะ หัวแทบระเบิดเลย นั่งคิดงมไปเถอะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทัวร์ ใช่ พาทัวร์อะไรครับ พาทัวร์ map ของเรา แล้วก็จะแจกกัน ลิงก์อยู่ใต้คลิป จะโหลดก็ตามแต่ ส่วนวิธีโหลดก็วิธีโหลดวิธีลงก็ไปงมกันเอาเอง ขี้เกียจสอน โอเคป่ะ มา เดี๋ยวเรามา มันจะแจก map มันจะเอ้ย จะแจก map มันต้องพาทัวร์ตรงไหนก่อนวะน่ะ เดี๋ยวพาไปแถวแถวจุดเกิด จุดเกิดกูอยู่ไหนวะ นั่นดิ จำได้ว่า part แรกๆเนี่ยผมมาแถวนี้เว้ย เออ น่ะน่ะน่ะ นี่ part แรก part แรก part แรกเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราตั้งเตาพงเตาผิงแล้วก็โต๊ะ craft แล้วสวัสดีครับ แล้วเตียงเอาไว้แถวนี้ อ่า ก็ถ้ายังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูด้วยนะจ๊ะ กดไลค์ให้กูด้วย โอเค มา เลี้ยวต่อมาก็จะเป็นเอ่อบ้านหลัง เอ้ย ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน จะเป็นหาดแห่งความทรงจำนะครับ ก็จะเป็นปกคลิปของ part หนึ่งไอหาดตรงนี้ ถึงแม้สภาพมันอาจจะว่าจะกบหลายทีแล้ว แต่ขี้เกียจ <laughs> ไม่ได้ทำสักทีนะต่อมาจะเป็นบ้านหลังแรกของเรา มันคือบ้าน รู้ว่า แค่มีเตียงเว้ย แค่มีเตียง มีโต๊ะ craft มี furnace มีกอง แค่นี้มันก็คือบ้านแล้ว บ้านสไตล์คนขี้เกียจ แล้วก็มีพวกแบนนง banner มาแปะๆเอาว่าอันนี้หัวมังกร ภูมิใจจริงๆเลย มา เดี๋ยวต่อมาจะเป็นเอ่อ อะไรอ่ะ ไอตรงนี้ ตรงนี้เป็นไอ้นี่ ท่าเรือ น่าจะสร้างประมาณ part สองไม่ก็ part สาม ถามว่าทำไมสร้างตรงนี้ขึ้นมา คือตอนนั้นอ่ะ ผมไม่อยากให้เกมมันไปเร็วเกินไปเว้ย ก็เลยเอาเวลาว่างน่ะ มาสร้างตรงนี้เล่น แล้วก็ได้ออกมาเป็นสภาพประมาณนี้ ถามว่าได้ใช้ไหมก็ มันไม่ได้ใช้อ่ะ <laughs> มันก็มาตกแต่งเฉยๆอ่ะ มา ตรงนี้จะเป็นสะพาน สะพานของเราก็ มันก็สะพานอ่ะ ถามว่าทำไมต้องทำ คือจะให้ผมว่ายน้ำระหว่างตรงนี้ไปตรงนู้นมันก็กาไลกาไลอยู่ใช่ปะล่ะ มันแบบ เวลามุดน้ำแล้วมันรู้สึกหงุดหงิด เออ เวลาเห็นในคลิปอะ นั่นแหละประมาณนั้น ตรงนี้ต่อมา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 จะเป็นสะพาน วี สอง อ่ะ สะพาน วี สอง ถัดจากสะพาน วี สอง เราจะเป็น จะมืดแล้วอ่ะ ถัดจากสะพาน วี สอง เราจะพามาดูตรงนี้กันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเรียงตาม part เลยนะ แบบจะพยายามเรียงให้ ถ้าเท่าที่จำได้ อันนี้จะเป็นเหมืองของเรานั่นเองก็คือแบบลงไปข้างล่าง ดังโป๊ะแน่ โอเค อันนี้จะเป็นจุดที่ผมใช้ไว้หาเพชรนะครับ นี่ เราจะขุดแบบเละเทะกันหน่อย อืม มันไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวขึ้นไปแป๊บ ขึ้นไปแป๊บ อ๋อ ปื๊ด โอ้โห ชอบจริงๆเลยระบบลิฟต์เนี่ย ปิ้ง โอเค ถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย เดี๋ยวต่อมาจะเป็นฟาร์มของเรา นี่ จะเป็นฟาร์มข้าวก็ ทำไปตอน part ที่สี่นะ น่าจะ part ที่สี่ครับ อืม เป็นฟาร์มแบบ มินิมอล แล้วก็ไม่คิดจะขยายด้วย เพราะว่าแค่นี้มันก็ แทบแทบไม่ได้เก็บเกี่ยวอยู่แล้ว <laughs> จริง อันนี้จะมาผมทำเพิ่มมาทีหลังนะครับ ไอ้พวกโซนข้างหลังเนี่ย อืม แล้วก็ฟาร์มวัวของเราก็ ตอนแรกมันก็มีวัวแบบ หืม เกือบร้อยตัวเลยไหม อาจจะประมาณ ห้าสิบหกสิบ ตัวอะไรประมาณนั้น แต่ก็เหลือเท่าที่เห็นแล้วครับ ถามว่าเอาไปไหนหมดก็ เนี่ย เนี่ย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  แหม ก็ enchant กันกระหน่ำเลยนะ จริงๆแทบไม่ได้ใช้เลยตัว enchant อ่ะ ส่วนใหญ่ไปแลกกับ เอ็น พี ซี เอา แล้วก่อนอื่นขอ นอนไหมนอน นอนดีไหมขี้เกียจนอน อ่ะ นอน นอน นอนหน่อย นอนหน่อย ต่อไป ต่อไป จะเป็น เอ่อ ต่อไปก็มัน มันอยู่ส่วนนี้อ่ะ มัน มันอยู่ตรงนี้เหมือนกันเว้ย จริงๆมันอยู่ตรงนี้ทุกคน แต่ผมทุบทิ้งมาละ ไอ้ตรงเนี้ยที่เดิมเลย จะเป็นประตูนรก ประตู Nether ประตูแรกของเราก็ได้ทำการ อุ้ย เมื่อกี้ จะเป็นประตู Nether ประตูแรกของเราก็ได้ทำการทุบทิ้งแล้วก็เอามาวางไว้ข้างใต้นี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็สร้างขึ้นมาให้มันดูเป็นแบบแนวทางรถไฟใต้ดินนิดนึง จะได้มีความแบบ สวยงาม เออว่ะ ทำไมผมถึงทำแบบนี้วะ ก็สวยงามอ่ะ เพิ่มความดูดีขึ้นมาสักนิดสักน้อยแล้วกันนะ โอเค พอเข้ามาในนี้เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าไม่มีเรือ เรือกูอยู่ไหนอะ อ้าว แป๊บหนึ่ง ค้าใหม่ก็ได้ แหม จิ๊บจิ๊บจิ๊บ อันนี้ก็ของมันจะลกๆตัวหน่อยนะ ไปแบบสร้างไอ้นั่นมาจาก part ที่แล้วอะแต่ก็ไม่ได้เคลียร์ของ อ้าวแล้วเฮ้ย เรือ ทุบทุบทุบ อ่า วาง เล็งดีๆเล็งดีๆอ่า ไปเลยฟ้า นอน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 ตรงนี้จะ เดี๋ยวต้องพาไปดูตรงนู้นก่อนดิ เออ แต่เฮ้ย ตรงนี้อาจจะ ตรงนี้แม่งแหวงว่ะ แป๊บนึง มีอะไรมาอุดไหม ไม่มีอะไรมาอุด ก็เดี๋ยวอุดให้ทีหลังแล้วกัน เออ จึ๊บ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 หรือว่าอาจจะไม่อุดให้ก็ได้นะ ก็ถ้าโหลดไปแล้วผมยังไม่ได้อุดก็ไปอุดกันเอาเองแล้วกันถ้าขัดใจ ตรงนี้จะเป็นฟาร์ม iron เดี๋ยวก่อนพาไปดูฟาร์ม iron เราไปดูไอ้นี่กันก่อน ไปดูหมู่บ้านของเรานั่นเองนะ จะเป็นโซนร้านค้า นะก็เล่นมา สามสิบกว่า part แล้วเพิ่งจะมาพาทัวร์เนี่ย คือจริงๆตอนแรกอะ map กะว่าจะแจกหลังเล่นจบนะ แต่ดูทรงแล้วมันไม่น่าจะจบง่ายๆ ใช่ <laughs> เพราะว่า แหม ขี้เกียจทำไงวะ มา ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ของเราก็จริงๆใช้ปีกเอเลท่าบินมาก็ได้แต่ก็นั่นแหละ ตรงนี้จะเป็นแบบอันนี้ผมเอา เอ็น พี ซี มารวมๆไว้จะได้ไม่โดนซอมบี้แดกตายเลยพูดง่ายๆก็คือเอามารวมไว้จะได้จัดการประชากรได้ง่ายนั่นแหละ ตรงนี้จะเป็นโซนแรกของหรือว่าสมุด Enchant ก็จะมีพวก Enchant Enchant ต่างๆที่สำคัญ อืมหรืออาจจะไม่สำคัญก็ได้แต่ส่วนใหญ่มันก็สำคัญหมดละได้ใช้หมดทุกอันครับ Enchant ที่ผมเอามาไว้ตรงนี้ อาจจะมีไม่ครบนะเพราะว่ามันมีอยู่แค่นี้เองอะเออไอตรงนี้อะไรวะนะเดี๋ยว แต่มันเป็นบล็อกดินนะเพื่อน อย่าบอกใน สมุดมันอยู่ข้างใต้นี้แน่เลย เออไม่ได้แก้สักทีก็ไปแก้เอาเองนะถ้าขัดใจ ว่าต่อเดี๋ยวพาไปดูที่ต่อไปเลยแล้วกัน <coughs> ว่าเรากินแครอททองหมดรวยเป็นที มา มีทองใช้จริงๆเลยคนนี้ แต่ไม่ได้ทำฟาร์มทองทีนะว่าจะทำหลายทีละแต่ก็แค่ว่าจะไม่ทำสักที ว้า ออกมาสวัสดีเพื่อนอันนี้คือเพื่อนร่วมทางของเราใน อี พี นี้นะครับอืม อะไรวะนะ ปึ๊บเราจอดเอียด เลยป้ายนิดนึงไม่เป็นไรอันนี้จะเป็นฟาร์มเหล็ก ก็ทำไปประมาณ part ที่ ยี่สิบกว่าๆเปล่าวะลืมแล้วอ่ะ แต่ก็ได้ใช้อยู่ได้ใช้อยู่มา <laughs> แต่งงด้วย แต่พวกนายมองเราด้วยสายตาแบบนั้นนะเพื่อน เหมือนกับแบบโอ้โหแล้วมองพร้อมเพรียงกันด้วยนะประเด็น อันนี้เดี๋ยวน่าจะมี iron golem เกิดหรือเปล่าทำไมไม่เห็นมันเกิดเลยวะ เออเดี๋ยวมันก็เกิดเองอะเออ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้มา เอ เอฟ เค เท่าไหร่นะมันก็อาจจะ มีผลผลิตที่แค่เนี้ยคือไม่ได้มายืน เอ เอฟ เค เลยว่าง่ายๆอันนี้ก็ อ่าหยิบหยิบมาหน่อยก็ได้ หยิบมาหน่อยหยิบมาหน่อย ป้าเอ้ยอันนี้จะเป็นไอ้นี่ป้อมยามจริงๆสร้างมาแบบไว้เก็บของแหละอืม แต่ไปไปมาๆก็ขี้เกียจทุบกล่องแล้วก็ย้ายของก็เลยสร้างอันนี้ครอบขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นที่ เอ เอฟ เค ซะเลยนี่ ความขี้เกียจของเรานี่มันสุดยอดจริงๆปื๊ด เออเรือเราก็อยู่ตรงนี้นี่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 มันมีนี่ จะเป็นแบบกระจกคอย คอยแบบส่องเข้าไปด้านข้างได้แต่จริงๆตอนใช้มันก็ไม่มีใครส่องหรอกก็ทำขึ้นมาสวยๆพังงั้น ตรงนี้จะเป็นทางตันละหมดละ ทางรถไฟของเรา ก็คิดว่าจะทำเพิ่มไหมก็คิดว่าไม่ขี้เกียจ ถึงไหนแล้วน่ะเราเข้าประตูมาแล้วเมื่อกี้นึกย้อนความจำแป๊บนึง เออน่าจะเข้าประตูมาแล้วก็เดี๋ยวพาไปทัวร์สตองเอ้ย เดินทัวร์แถวนี้ก่อนก็ก็ได้อะเดินทัวร์คร่าวๆตรงนี้ก็จะมืดนิดนึงนะแบบ ตอนนั้นจำได้พอดหมดไม่มีงบประมาณอืม <laughs> ท็อตขาดแคลนมากเลยรู้สึกว่า Minecraft เวอร์ชันใหม่นะอันนี้ทำเป็นแบบวางไว้ทำเป็นแสงแบบ คือตอนนั้นผมจะไปแบบ ใช่ว่าไง ตอนนั้นยังไม่ได้ทำประตูทีมันก็เลยต้องวางเป็นสัญลักษณ์แล้วก็ขึ้นไปข้างบน อืม มา เดี๋ยวพาไปทัวร์ stronghold สักเนี่ย stronghold อะไร stronghold มันก็ตรงนี้ พาไปทัวร์ The End สักนิดหนึ่ง ทางนี่ก็ไม่ได้ทำให้มันดีๆสักทีนะ อืม ก็ใส่ปีก safe ๆไปก่อน <laughs> เผื่อเกิดเหตุไม่คาดคิด แล้วก็ไม่คิดว่าจะทำด้วย ใช่ ทางไปไอ End City อ่า เรามีทางไป End City ถึงแม้รูปร่างมันจะประหลาดนิดนึง เพราะว่าตอนต่อขึ้นไปก็คำนวณพลาดครับ ใช่ ประมาณนั้น แล้วมาตรงนี้ ก็ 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 The End นะมันไม่มีอะไรปะ มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว เออไปกลับ กลับเถอะ จะเหลือร่องรอยการต่อสู้กับมังกรเล็กน้อยนะ อันนี้ก็มังกรฆ่าไปตัวเดียวนะครับ ยังไม่ได้คืนชีพที แล้วก็คิดว่าจะไม่ทำด้วยขี้เกียจ โอเค ต่อมาต่อมานอนก่อน มืด ไม่ชอบ อ่ะเดี๋ยวใครไม่รู้ว่าทางกลับบ้านจากหมู่บ้านไปบ้านผมมันไปทางไหนก็เดี๋ยวพาไปดู เออว่ะตรงนี้ลืมเลยแหม ดีนะมาเห็นก่อน ลืมได้ไงนะ ตรงนี้ก็จุดสำคัญเลยครับ เป็นเขาเรียกว่าตอนนึงนะ เอาปีออกก่อน ปึ๊บ โอเค เป็นฟาร์มแรกๆของผมเลย อืม ก็เป็นฟาร์มแรกเลยล่ะ ก็ระบบลิฟต์มันอาจจะไม่ได้เรียกว่าลิฟต์ด้วยซ้ำ มันอาจจะแบบโบราณ <laughs> ไม่ไม่ใช่โบราณเนี่ยมันแบบเหี้ยแม่งมักง่ายชิบหายเลย คือเคยลองทำเคยพยายามทำมันแบบไอ้ระบบ ระบบฟองน้ำแล้วไอ้ที่ว่ามัน มันใช้ไอ้โซอะโซ soul sand น่าเป็นเรียกว่า soul sand ประมาณนั้น ก็ใช้แล้วก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ น้ำแม่งทะลัก คือแบบมันมันต้องแก้ยาวเกินไปอะขี้เกียจทำนั่นเองนะ มาเดี๋ยวลงมาข้างล่าง อ่า ตรงนี้จะเป็นไอ้เครื่อง Trident Killer ก็กดไปแล้วเราจะ เนี่ย เก็บสเกลได้แบบนี้ อันนี้ส่วนใหญ่ผมก็จะลงมาฟาร์มแบบ ลงมาฟาร์ม เอ็กซ์ พี ตรงนี้ในช่วงแรกๆ ในช่วงแรกนะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มาเลย <laughs> เนี่ยพามาพร้อมกับคนดูนะ มา ต่อมาจะเป็นข้างล่างอีกหนึ่งชั้นก็จะเป็นที่เก็บของ โอ้โห bone meal เต็มเลยนะเนี่ย ไง ของเต็มหมดเลย อื้อหือ นี่มัน อภิมหาหาหา bone meal มิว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 อะไรประมาณนั้น ป่ะโลกจะเก็บของมาให้ลกตัวทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน หืมกว่าโอ้ยกว่าจะขึ้นมาอ่าติดติดติดกว่าจะขึ้นมาถึงแม่งใช้เวลาใช้ย่อยเลย เดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูตรงนี้กัน เออเดี๋ยวสวัสดีครับ กินปะเอ้ยกินได้อะไอเชื่อมันโคตรหรูให้แครอททองกระต่ายกินโอ้โหโคตรจะรวยอะว่าไหมแหมเหลือกินเหลือใช้จริงๆจริงๆก็ไม่ขนาดนั้นหรอกแม่งโอเคเดี๋ยวใส่ผีไปก่อนไปเรากลับบ้านเราด้วยการเอ่อใช้พลุอะไรดีกว่าแต่จริงๆข้ามเขาไปแค่ลูกเดียวครับเราก็จะถึงบ้านเราอย่างปลอดภัยแม่งห่างกันนิดเดียวมันไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ว่าไอ้ทางแบบนั้นแต่ก็เผื่อกรณีไม่มีพลุก็เดินไกลนะเว้ยเฮ้ยไอ้ตรงนี้เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อนไอ้ตรงนี้จะเป็นทางไปนี่เป็นทางไปแบบทางไปหมู่บ้านทางเก่าเออซึ่งก็ทำทางมาสิ้นสุดตรงนี้แล้วก็ให้ตรงไปเอาเองด้วยสัญชาตญาณตรงนี้จะเป็นจุดที่เหนือธรรมชาตินิดนึงนะครับก็คือน้ำมันเป็นสภาพแบบแมปแบบเนี้ยมันก็สวยไปอีกแบบนึงนะเออว่ะนี่มันน้ำตกโคตรสวย <laughs> อ่ะไปเดี๋ยวพากลับมาดูตรงนี้กันก่อนนะตรงนี้จะเป็นน่าจะรู้กันละน่าจะรู้กันละสำหรับใครที่มาดูช่วงหลังๆก็จะเป็นเอ่อสถานเลี้ยงแล้วแกะมึงเกิดได้ไงน่ะสถานแบบสงเคราะห์ <laughs> เจ้าออเล่หรือแอเล่ก็ไปเอาเขามาจากไอแมนชั่นแล้วนะส่วนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาถึงโซนสุดท้ายที่เราจะพาไปดูแล้วโซนสุดท้ายหรือยังวะตรงนี้โอ้ยพูดมากผมว่าผมเก็บของก่อนดีกว่าของมันเต็มอะมาดูในส่วนสุดท้ายของเราก็คือ <laughs> ไอแล้วนะอ่าก็คือเอ่อในโซนของหาดเต่าใช่อันนี้ชื่อผมตั้งมาเองนะครับเพราะว่าให้มันอิงกับสภาพตรงนั้นนิดนึงนะมันเป็นเต่าแล้วก็มีเต่าอีกตัวหนึ่งประมาณนั้นตรงนี้จะเป็นเอ่อหมู่บ้านที่คิดว่าจะทำแต่ก็คือมันก็ทำเรื่อยๆล่ะอาจจะแบบไม่ได้ทำแบบรวดเดียวเสร็จก็อาจจะทำทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดก็อารมณ์ผู้รับเหมา <laughs> เดี๋ยวทำเดี๋ยวหายอะไรประมาณนี้มาตรงนี้จะเป็นบ้านหลังแรกของเรานะครับซึ่งมันคือบ้านที่ไม่ค่อยมีเฟอร์นิเจอร์เท่าไหร่เพราะว่าขี้เกียจวางใช่ไอ้ข้างล่างก็จะเป็นเอ่อคอกไก่ก็จะมีไก่อยู่สามตัวนี่จะเป็นกล่องเก็บเก็บอะไรไหมกล่องเก็บ seed มี seed เม็ดหนึ่งเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันมาโอ้ยหมดเสียงหมดแล้วนะส่วนตรงนี้ตรงนี้ <coughs> อืมตรงนี้เป็น <coughs> โรงตีเหล็กใช่จะเป็นโรงตีเหล็กประมาณนี้เดินเข้ามาก็สร้างไว้เมื่ออ้อยเจ็บเนี่ยอืมดูคร่าวๆแล้วกันนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นโรงไม้ ซึ่งก็ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์เหมือนเดิม ตกแต่งไม่เป็นครับเฟอร์นิเจอร์ อันนี้รูปร่างก็จะแปลกประหลาดนิดนึง ตรงนี้ก็เป็นหลังคาแบบเปิดโล่งซะด้วย ตรงนี้จะเป็นแบบทางออกมาชมวิวข้างนอกประมาณนั้น ลิงก์ map ตามที่บอกไปอยู่ใต้คลิป แล้วก็มีแค่ลิงก์ map ปะวะ เออ ประมาณนี้ ส่วนวิธีลงก็ไปงมกันเอาเอง เพราะมันก็ลงไม่ยากอยู่แล้วล่ะ ไป ปิดคลิป ค่าแจก map นี่ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วย โอเคเปล่า ใครจะจิ้มโหลดอ่ะ มีค่าใช้จ่ายด้วยหนึ่งไลค์นะเว้ย เฮ้ย อย่าลืม